จ๊ะเอ๋ กีวีครับโอ้โหโอ้โหทำหน้าทำหน้า โอ้โอ้โอ้แต่งหน้าเหรอลูก แต่งหน้า ทำอะไรเนี่ยเฮ้ยทำอะไร คันเหรอลูกเกาเหรอ เกาเหรอครับลูกกีวี เอากีวีเข้าห้องเพราะว่าฝนตกหนักมากเลยนะคะ เมื่อตอนเย็น ตกหนักมากๆเลย ว่าจะไปเยี่ยมคุณตาเลยไปไม่ได้เลยฝนแรงมากๆเลยทีนี้ก็ต้องเอากีวีเข้าห้องเพราะว่า ทั้งลมทั้งฝนนะคะแรงมาก ถ้าไม่เอากีวีเข้าห้องเนี่ยกีวีเขาจะไปโดนน้ำฝนที่ฝนสาดมานั่นนะคะเดี๋ยวเขาจะเปียกเอาก็เลยเอามาเข้ามาอยู่ในห้องนี้ วิเศษยังไม่มาห้อง <laughs> วิเศษยังอยู่ห้องข้างล่างอยู่ยังไม่เอาขึ้นมา สตาร์สตรอง สตาร์สตรองนะคะสแตม อยู่ในห้องนี้กันหมด อยู่ในห้องนี้ก่อนนะลูกนะ คนเก่งกีวีครับ มีคนอยากให้แม่อุ้มกีวี แม่เกียงอุ้มทุกวันบีบอื้อบีบฉี่อุ้ม แต่เวลาอุ้มเขาจะดิ้นขาเขาจะเกร็งเลยนะเวลาอุ้มอ่ะ อุ้มบ่อยค่ะอุ้มเขาบ่อยมากเลย แต่งตัวดีกว่าแม่ บางทีอุ้มจุกจิกกับเขามากๆเขาไม่ค่อยชอบนะคะเพราะว่า แมวถ้าเขาไปได้น่ะเขาจะไม่ค่อยอยากให้อุ้ม คนที่ให้แม่เกียงอุ้มก็คือจะมีวิเศษกับข้าวใหม่แต่ว่าถ้าอุ้มนานๆเข้ามีบ่นนะคะ จะบ่นงึมงำงึมงำเลย มีวิเศษคนเดียวอ่ะอุ้มมันไม่เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ไม่บ่น ไม่บ่นแต่ว่านั่งหลับอุ้มแล้วหลับ อุ้มแล้วจะหลับอย่างเดียวเลยสำหรับวิเศษอ่ะ หนูๆทั้งหลาย สามสายเอ้ยอีกสายหนึ่งไปไหนลูกอ๋อสายหนึ่งนั่งอยู่ตรงโน้น นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะอีกสายหนึ่ง สายเล็กสุดสายลม อากาศเย็นฝนตกก็เลยเอาผ้ามาปูให้เต็มไปหมดเลย มาปูให้พวกเขาได้นอนกันนะคะเพราะว่าพื้นมันจะเย็น ที่นี่จะปูเฉพาะเวลาตอนฝนตกกับหน้าหนาวนะคะถ้าหน้าร้อนปูไม่ไหวเพราะว่ามันค่อนข้างจะร้อนมากๆเลย ก็ช่วงนี้ฝนตกก็เลยปูให้เขานะคะ น้องพลอยมี FC ถามหาน้องพลอย เอาไม่ใช่น้องพลอยคนนี้ดอกแก้ว <laughs> โอ้ยแม่เกียงก็หลงลูกเนาะ หลงลูกลืมดูหาง นึกว่าน้องพลอย ดอกแก้วนะคะ โอ้ยดูสาย อันนี้อะไรสายฟ้าโตไวมากเลยอ่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมคะสายฟ้าโตไวมาก อันนี้สายฝนนะคะ สายฝนกับยายขวัญใจ กับ แสงเทียนนะคะที่นั่งอยู่ตรงนี้ คิดนิดนึง นี่ยายคนนี้เขาก็เดินเก่งมากเลยไผ่ทองมาแล้วน้องพลอย น้องพลอยมาแล้วเมื่อกี้แม่จำผิดลูกพลอย ยืดตัวสักหน่อยนึง เอ้าไม่ทำน้องไม่เอาลูก เฮงๆไม่ทำน้องนะคะไม่ทำน้องนะคะลูกน้องสานั่งนอนเกียกกิ้งดวงเด่น <laughs> ดวงเด่นไม่ทำผู้หญิงใช่ไหม เอ้าเฮงเฮงใครเดินผ่านก็ไม่ได้ เสียงใครเสียงใคร เสียงใคร ข้าวสุกครับข้าวสุกเป็นไงลูกฮะเป็นไง โอ้โห หล่อจังเลยลุงปุ้นลุงปุ้นหล่อมากเลย โอ้โห เป็นภาพที่หาดูยากมากภาพนี้ ลุงปุ้นครับ หล่อที่สุดเลย หาดูยากมากเลยภาพนี้ลูกอุ้ยหาวด้วย หาดูยากมาก ภาพหล่อๆแบบเนี้ยมายืนตรงขอบกรงพอดีนะคะตรงนี้นี่ มายืนขอบกรง ลุงปุ้น ปุ้นปุ้นครับ ปุ้นปุ้นครับสุดหล่อของเรา ลุงปุ้นนะคะเป็นอดีตแมวจรมาแรกๆเนี่ย ขนตรงคอด้านหลังนี่แทบจะไม่มีเลยนะคะขนหลุดขนร่วงหมดเลย มาอยู่นี่น่าก็จะประมาณ 4-5 ปีแล้วนะคะลุงปุ้น4 ปีกว่าแล้วมั้งมาอยู่กับแม่นะคะแม่มาอยู่ขอนแก่นเนี่ย5 ปีเอ้ย3 ปีนะคะมาอยู่ขอนแก่น3 ปีแล้วก็ลุงปุ้นมาอยู่ก่อนหน้านี้อีกที่กรุงเทพอีกประมาณปีได้แล้วเนาะลุงปุ้นเนาะ นะประมาณ 3-4 ปีแล้วแหละนะลูกนะ ลุงปุ้นสุดหล่อครับ แต่งตัวละแต่งตัวละ โอ้โหหล่อจริงๆตัดขนเฉพาะหน้าร้อนนะคะถ้าหน้าฝนกับหน้าหนาวนะจะไม่ตัดให้เขานะ ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนนะคะก็ไม่ต้องตัดแล้ว ขนก็จะกำลังจะขึ้น มี FC บอกว่าเวลาหน้าร้อนทีไรนี่เห็นทรงผมลุงปุ้นเนี่ยบาดใจทุกที <laughs> ทรงผมบาดใจ <laughs> บอกสงสารสงสารเหมือนกันแต่ว่า เขาตัดไม่ได้เนาะต้องได้เท่านั้นนะคะแต่ก็เห็นไหมเดี๋ยวก็ยาวพอยาวแล้วก็หล่อเลยเห็นไหมคะ หล่อมากเลยลุงปุ้นแต่งตัวก่อนครับกลัวไม่หล่อครับ โอ้โหหล่อมากเลยลูกหล่อแล้วลูก ลุงปุ้นหล่อแล้วลูก พี่ชายใหญ่ของเราพี่ต้ม พี่ต้มครับ พี่ต้มต้ม ครับลูก รักพี่ต้มครับ วิ่งกันละ เริ่มวิ่งกันละ เริ่มวิ่งกันละ ไปละ นี่ขนาดชินจังนะ ขาไม่ดีนะ วิ่งเขาขนาดนั้นเลยนะคะ วิ่งกัน ดีมากๆเลยลูก พวกหนูมีที่วิ่งเล่นกว้างๆ อยากวิ่งก็ได้วิ่ง อยากนอนก็ได้นอน อยากทำอะไรก็ได้ทำ ใช่ไหมป้ากวย ป้ากวยดำๆ ตอนอยู่กรุงเทพนี่ตกเย็นมาก็จะเรียกนะคะ กวยดำ กวยดำๆเอ้ย จะแบบนี้ทุกวันนะคะ ตอนอยู่กรุงเทพนะ จะเรียกป้ากวยดำๆทุกวัน ตอนนี้ไม่ต้องเรียกแล้ว ไม่ต้องไปตะโกนเรียกเหมือนตอนอยู่กรุงเทพแล้ว <laughs> ตอนกรุงเทพนี่เลี้ยงระบบเปิดนะคะสำหรับป้ากวย ให้เขาอยู่ระบบเปิด คือเขาอยู่ตั้งแต่แรกแล้วเขาก็ชินกับระบบเปิดนะคะ จนกว่าจะเอาเข้ามาเข้าระบบปิดได้นี่ก็ใช้เวลาพอสมควรเลย ก็ค่อนข้างจะแรกๆอาจจะยากนิดนึงนะคะสำหรับป้ากวยตอนอยู่ระบบปิดอ่ะ เพราะเขาโวยวายเขาโอ้โหเขา จะ ออกให้ได้เลยอ่ะเขาโวยวายนะคะ สุดท้ายก็เอาเขาอยู่ เขาอยู่ได้ระบบปิดได้นะป้ากวย ป้ากวยคนตัวดำนี่นะคะ ทุกคนนี่ คนนี้นะคะ คนนี้คือป้ากวยของเรา อายุเยอะที่สุดในบ้านนะคะ คือป้ากวยนะคะ10 กว่าปีแล้วนะคะ คนหนึ่งขึ้นคนหนึ่งลง เมื่อกี้ดวงดีลงขึ้นพร้อมกันละคราวนี้ โอ้โห น่ารักมาก เก่งมาก แต่มันดังกึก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 นะคะ แม่เกียงยังไม่ได้ซ่อมเลย มันน่าจะรีมาอะไร มาชนกันน่ะ คงมีอะไรบางอย่างมาชนกันน่ะ ดังกึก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  ยังไม่ได้ซ่อมเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยซ่อม